ชี้ตำหนิเก้แท้รูปปี58 อัปเดตใหม่ล่าสุด 2564 ที่ไม่มีใครเคยบอกคุณมาก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อติดตามไว้ด้วยนะครับ
ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ผมแนะนำอย่างนี้ง่ายๆนะครับ ถ้าท่านอยากดูลายเม็ดสีหรือลายกระดาษ แนะนำให้เช่าโปสการ์ดนะครับ ซึ่งปัจจุบันมีราคาเล่นหากันหลักร้อยนะครับ ประมาณ 300-500 บาทแค่นั้นเอง ท่านจะได้มีภูมิแล้วก็ได้เช่าอย่างถูกวิธีนะครับ นี่นะครับผมเอาโปสการ์ดมาให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งลายเม็ดสีจะชัดเจนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มาอ้างอิงทั้งแบบโปสการ์ดและก็แบบรูปห้อยคอนะครับ ท่านต้องมีความรู้ไว้เป็นภูมิเบื้องต้นนะครับ ก็นี่ก็เบื้องต้นง่ายๆนะครับ ก็จะมี2แบบนะครับ ยันแบบแรกก็เป็นเหมือนดอกจันมี6แฉกนะครับ 6แฉกแล้วก็เป็นเหมือนดอกไม้นะครับ ดอกจันแล้วก็เหมือนรูปดอกไม้ลายดอกไม้ แล้วก็เป็นลายเหมือนดอกพิกุลนะครับ นะครับ สองแบบนี้แน่นอนครับ แบบ XO XO นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่าแล้วนะครับ แต่ปัจจุบันผมจะชี้ให้เห็นว่างานเก๊เลียนแบบตัวใหม่เนี่ยเหมือนขนาดไหน ท่านเช่าผ่านเน็ตเนี่ยมีโอกาสโดนอยู่แล้วนะครับ โดนเก๊อยู่แล้วนะครับ ต้องสังเกตนะครับ <coughs> นี่เป็นรูปแท้นะครับ ให้ท่านดูนะครับ สังเกตลายนะครับ ลายเม็ดสีนะครับ ความคมชัดลึกจะต่างกันนะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยเราสังเกตนะครับ พอเราสังเกตลายแล้วที่มี2แบบแล้วเนี่ย ผมอยากให้ดูวงเข่าของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ ลักษณะวงเข่านะครับ ดูนะครับ ชิด คือการตัดชิดกระดาษด้านขวาเนี่ย จะมีเข่าโผล่นะครับ เข่าโผล่จากมุมนะครับ คืออีกด้านหนึ่งอ่ะ เข่าซ้ายหลวงพ่อเห็นไหมครับ จะมีลักษณะเหมือนแลบลิ้นออกมานิดหนึ่งก็คือพอเราตัดชิดเข่าขวา ไอ้เศษที่ถูกตัดออกก็จะมาโผล่ ด้าน เข่าซ้ายของหลวงพ่อ นะครับ ดูลักษณะในวงกลมเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ โผล่นิดนึง นะครับความเป็นธรรมชาติ นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตนะครับ เข่าขวาของหลวงพ่อนะครับ สังเกตนะครับเข่าขวาของหลวงพ่อ จะเป็นลักษณะเหมือน วงกลมแล้วมีจุดไข่ปลาตรงกลาง จริงๆจะเป็นเม็ดสีนะครับเม็ดสี ฟ้าชมพู นะครับ เพราะว่าที่ผมถ่ายรูปมาตัวนี้ นะครับก็คือลักษณะวงกลมเนี่ยจะเป็นเม็ดสี แต่นี่เราดูเป็นขาวดำแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวผมมีให้ดูนะครับนี่ครับ ในโซนทึบของหลวงพ่อเนี่ยไอ้ที่วงกลม เหมือนวงกลมเนี่ยจุดไข่ปลาตรงกลางแล้วมีวงกลมล้อมรอบเนี่ย ไอ้ตัววงกลมล้อมรอบเนี่ยจุดไข่ปลาล้อมรอบประมาณ12เมตรนะครับถ้านับดีๆนะครับ ประมาณ12เมตรนะครับในโซนทึบจะมีเป็นแบบนี้หมดเลยสังเกตดูนะครับ นี่ครับเป็นรูปขนาดห้อยคอ นะครับ เนี่ยในโซนทึบ นะครับ เอาดูเบื้องต้นแล้วเนี่ยด้านหน้านะครับเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังเราดูยัน นะครับด้านหลังเราดูยัน ดูยันตัวแรกก็คือ ตัวล่างเลยที่ผมวงไว้นะครับที่วงกลมไว้เนี่ย ลักษณะเขาจะเหมือนถ้าเราพลิกกลับด้านอีกด้านหนึ่งครับมันจะเหมือนแท่นรับรางวัลเวลาเราแข่งกีฬาเห็นไหมครับเป็นแท่น จะมีขยักเหมือนขั้นบันไดขึ้นมา ตรงกลางจะ โผล่ขึ้นมาจะมีขยักเห็นไหมครับ1 2 3แล้วก็ลง จะมีขยักเป็นขั้นบันไดมีหยักมีเหลี่ยมมีมุม ตามตัวยันเห็นไหมครับ จะไม่แดงสดจะออกแดงสีชมพูละเลื่อละเลื่อนะครับ ตัวที่2ให้สังเกตตัวที่2ตัวที่2ก็ เหมือนเลข7มีขยักตรงกลางเห็นไหมครับ ตัวยันเหมือนเลข7มีขยักตรงกลาง นะครับ แทบ 90% นะครับจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ นะครับแต่ถ้าเราไล่ดูตัวยันความธรรมชาติของตัวยันจริงๆจะมีขยักมีหยักมีเหลี่ยมนะครับเป็นธรรมชาติของเขานะครับ มาดูตัวที่3เลยนะครับ ตัวที่3ตัวที่3ตัวบนสุดที่ผมวงให้ดูเห็นครับ ช่องไฟเขาเรียกช่องไฟ เหมือนบริเวณเหมือน หัวรอเรือถ้าพูดง่ายๆเหมือนรอเรือหรือเลข5เนี่ยตรงนี้จะมีช่องไฟ แทงทะลุเข้าไปนะครับมีช่องไฟให้เห็นเป็นลักษณะสีขาวตามปลายลูกศร นะครับ ตัวเก๊เลียนแบบจะไม่มีช่องไฟหรือมีก็จะน้อยนะครับไม่เป็นธรรมชาติ นะครับนี่คือให้ดูเบื้องต้นนะครับท่านจะได้มีภูมินะครับแต่ถ้าเราไล่ดูตามตัวยันจริงๆนะครับไล่ดู มันจะมีความ จะว่าคล้ายเกี่ยวเชือกก็ได้นะครับแต่มีการเป็นหยักเป็นมุม เหมือนขั้นบันไดนะครับบางส่วนบางที่จะเหมือนขั้นบันได นะครับเป็นขยักเกี่ยวเชือกนะครับ โอเคนะครับต่อไปเราไปดูงานเก๊เฉียบเลียนแบบเนี่ยครับตัวนี้ ซึ่งปัจจุบันรูปนี้ก็ยังอยู่ที่ผมนะครับ เช่ามาในราคาที่สูงเหมือนกันจากในกลุ่มนะครับอยากให้ดูอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ ตัวแรกคือวงเข่า ของหลวงพ่อนะครับ วงเข่าของหลวงพ่อความเป็นธรรมชาติคือ เราสังเกตดูตัดชิดขวาเหมือนกันแต่เข่าไม่โผล่ เข่า กลายเป็น เข่าก็ชิดรูปจริงๆต้องมีช่องไฟ บริเวณเข่าซ้ายของหลวงพ่อต้องมีช่องไฟแต่นี่ไม่มี นะครับนี่คือไม่เป็นธรรมชาตินะครับ เรามาดูนะครับจุดอีกจุดหนึ่งก็คือ เหนือเข่า ขวาของหลวงพ่อ ตัวนี้ถ้าเราส่องของจริงจริงๆนะครับส่วนตัวจริงเนี่ย ถ้าแท้จะมีเม็ดสี นะครับ เม็ดสีเป็นวงไข่ปลากลมๆเหมือนที่ผมบอกจะเป็นเม็ดสีนะครับ จะเป็นเม็ดสีนะครับ แต่ตัวนี้เราสังเกตดูนะครับ จะมีเหมือนกันแต่แผ่วบางนะครับ จะแผ่วบาง มีน้อย นะครับ แล้วก็น้อยมากๆนะครับเราดูในโซนทึบที่บอกเป็นจุดไข่ปลาตรงกลางแล้วก็ มีจุดวงกลมรอบๆรอบๆนะครับ ในโซนทึบเห็นไหมครับไม่มี ส่วนมากเราดูจะเป็นเหมือน สี่เหลี่ยม นะครับจะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับเนี่ยเห็นไหม จะไม่มีเป็นลักษณะวงกลมไข่ปลาเหมือนที่ผมบอก นะครับเนี่ยในโซนทึบนะครับในโซนทึบดำๆเนี่ยจะไม่มี นะครับ ต่อไปเราไปดูยันนะครับยันด้านหลัง จะแดงสดเห็นไหมครับแดงสด ตัวแรกไม่มีหยักมีเหลี่ยมไม่มีนะครับ ไม่มีหยักไม่มีเว้าไม่มีเหลี่ยมไม่มีลักษณะเหมือนขั้นบันได จะขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมครับตรงปลายลูกศรเนี่ยไม่มีหยัก เหนือขึ้นมาสุดก็ไม่มีหยักเป็นตัวอ้วนๆเห็นไหมครับอ้วน ตัวที่2เรามาดูตรงกลาง ตรงกลางลักษณะเหมือนเลข7เห็นไหมครับ ไม่มีหยัก ไม่มีหยักตรงกลาง จะเป็นเหมือนช่องไฟเข้าไปเป็นเหมือนสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้าเข้าไปทะลุเข้าไปเลยช่องไฟสีขาวนะครับตรงกลาง นะครับตัวที่3นะครับ ตัวที่3ก็คือ หางรอเรือหรือ ลักษณะเลข5เห็นไหมครับไม่มีช่องไฟ กันหมึกลักษณะหมึกก็จะซึมเข้าหากันทำให้ ไม่มีช่องไฟแล้วความแดงสดให้ระวังนะครับ พอเราไล่ดูตามเลขตามตัวยันจริงๆเนี่ย การหยักเข้ารูปเข้าเหลี่ยม จะไม่เป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ จะไม่เป็นธรรมชาติ จะไม่เป็นธรรมชาติ นี่คือ งาน เก๊ปัจจุบันตัวใหม่ล่าสุด นะครับซึ่งคนโดนมากนะครับพอทักไปจะคืนก็ให้เช็คในกลุ่มในกลุ่มก็บอกแท้ นะครับ แต่ถ้าส่องของจริงจริงๆนะครับเปรียบเทียบกระดาษเปรียบเทียบตัวการปั๊มยันจริงๆอ่ะเราจะรู้ว่าราคาเช่าหากันปัจจุบันนะจะไม่แพงเหมือนแต่ก่อนเล่นหาแต่ก่อนต้องมี 3,000 บวกนะครับ 3,000 อัพปัจจุบันเนี่ย เช่าหาประมูลกันก็ประมาณ 2,000 นิดๆนะครับ แต่เราถ้าเรามีความรู้เราก็เก็บของแท้สะสมไว้รอเวลาขึ้นเรามาดูนะครับว่าที่ผมพูดมา จริงหรือเปล่านะครับเนี่ยครับเห็นไหมฮะ ตัวแท้ ลักษณะ ที่บอกนะครับลักษณะตัวแท้ เราดูโซนทึบเห็นไหมครับเนี่ย เป็นเม็ดสี นี่นะครับ เป็นเม็ดสี จุดไข่ปลาตรงกลาง จริงๆมันเป็นเม็ดสีเห็นไหมครับมีสีขาวสีชมพู สีฟ้า นับดูโดยรวมๆเนี่ย มันจะไม่กลมเลยนะครับแต่เราดูเผินๆก็เหมือนกลมมันจะมีจุดไข่ปลาเรียงกัน นะครับ ประมาณ12เม็ด นะครับ ซูมให้ดูเนี่ย เห็นไหมครับ ให้ดู นี่ซูมเข้าไปอีกเห็นไหมครับ ดูมันจะเป็นเม็ดสีอย่างนี้นะครับให้เห็นครับ อันนี้เป็นโปสการ์ดนะครับผมแนะนำนะครับถ้าท่านยังดูไม่เป็นดูไม่แตกฉานเนี่ยให้เช่าโปสการ์ดเพราะราคาโปสการ์ด 5x7 นิ้วเนี่ย ราคาประมาณ 300-500 บาทนะครับจะทำให้ท่านดู เม็ดสีดูลายกระดาษ ได้ดีแล้วก็เป็น มืออาชีพได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ครับ ผมให้ดูโปสการ์ดเห็นไหมครับ ลักษณะ จุดไข่ปลาตรงกลม แล้วมีจุดไข่ปลาล้อมรอบนะครับ ประมาณ 12 เมตร ให้ดูนะครับ นี่ครับ สังเกตดู รูปที่ผมเอามา นำเสนอท่านในวันนี้นะครับ ไม่ใช่รูปของผมเองนะครับ ที่มาเปรียบเทียบ พอเปรียบเทียบเสร็จปุ๊บผมก็จะให้ดูหลายๆรูปว่า อ๋อ แนวทางมันเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ ยันความซีด ลักษณะตัวยันจะเล็กเข้าหยักเข้ามุม ลักษณะเป็นขั้นบันได เห็นไหมครับ จะชัดเจนเหมือนที่ผมชี้ตำหนิไปเมื่อกี้ นี่รูปเก๋นะครับ รูปเก๋เนี่ยครับ ยันสด นี่ครับ เปรียบเทียบให้เห็นไหมครับ จะแตกต่างกันชัดเจน นะครับ ชัดเจน ตัวยันอ้วนใหญ่ งานเก๋จะตัวยันอ้วนใหญ่นะครับ ความซีด ความ สดของยัน จะแตกต่างกัน ครับ เปรียบเทียบให้เห็นชัด เนี่ยถ้าเราถ่ายในเน็ต ถ้าเราดูในเน็ตจริงๆอ่ะ แทบดูแยกไม่ออกเลย เห็นไหมครับ แต่เราดูความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ มีเข่าโผล่ นี่ ตัวแท้มีเข่าโผล่เห็นไหมครับ ตัวแท้ก็คืออยู่ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือมีเข่าโผล่ งานเก๊ก็คือขวามือเห็นไหมครับ เข่าชิดทั้งสองด้าน นะครับ เนี่ย แต่ของแท้จะมีช่องไฟ ดูยันเห็นไหมครับ ยันแตกต่างกัน ยันแตกต่างกันนี่ เป็นหยัก เป็นเหลี่ยม เป็นขั้นบันได เห็นไหมครับ ตัวกลางรูลักษณะมือเลข7ก็มีเว้าตรงกลางนิดนึง ข้างบนก็มีช่องไฟเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ แตกต่างกันชัดเจนนะครับ ไปดูต่อไป นะครับ อีกรูปนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ ลักษณะเข่าหลวงพ่อเห็นไหมครับ ด้านเข่าซ้ายเนี่ย ถึงไม่มี เข่าโผล่ ก็มีช่องไฟ บริเวณขอบเนี่ย ให้เห็นว่า ความเป็นธรรมชาติของเขามีช่องไฟนะครับ จะไม่ได้ชิดขอบเลย เห็นไหมครับ เนี่ย แตกต่างกันชัดเจน เรามาดูยันนะครับ รูปที่2ที่เปรียบเทียบ เห็นไหมครับ ลักษณะยัน ลักษณะตัวด้านล่างเนี่ย จะมีหยัก เป็นขั้นบันได นะครับ ตรงกลาง ลักษณะตัวเหมือนเลข7เนี่ย ก็จะมีหยัก ด้านบนนะครับมีช่องไฟ ดูโดยยันโดยรอบก็ จะมีขยักเหมือนเกลียวเชือกเหมือนขั้นบันไดครับเป็นขยักขยักขยัก นี่ความเป็นธรรมชาตินะครับ เรามาดูฝั่งขวาที่เป็นงานเก๊เห็นไหมครับ สด ยันอวบอ้วน ความเป็นธรรมชาติ ไม่มีนะครับ เรามาดูรูปต่อไปได้เลยครับ เห็นไหมครับ นี่เข่าโผล่นะครับเข่าโผล่ดูง่ายเป็นธรรมชาติ นี่เราดูเปรียบเทียบกันได้ง่ายๆนะครับ ความสดความแดงความซีดของยันแตกต่างกัน เห็นไหมครับ ต่อไปเห็นไหมครับเข่าโผล่ความเป็นธรรมชาติของเข่า นะครับแตกต่างกัน ยันนะครับ ขนาดเล็ก กว่า ไม่แดงสดเท่า งานเก๊ นะครับรูปต่อไปเห็นไหมครับอันนี้เข่าไม่โผล่แต่ก็ มีช่องไฟ ดูยันนะครับ ยันก็ตัว ใหญ่เหมือนกันแต่ไม่แดงสดเท่ากันเห็นครับ ความเป็นหยักเป็นมุมเป็นเหลี่ยมเป็นขั้นบันไดมีให้เห็นนะครับตัวล่าง ตัวกลางมีขยัก นะครับด้านบนมีช่องไฟ สังเกตง่ายๆนะครับ ให้ดูเป็นเบื้องต้นนะครับเป็นวิทยาทานนะครับท่านใดมีความสงสัยก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมจะมาตอบให้ ภายหลังนะครับ นี่เห็นครับตัวนี้เลี่ยมพลาสติก เลี่ยมพลาสติกนะครับจริงๆมีเข่าโผล่นะครับมีช่องไฟเห็นไหมครับความเป็นธรรมชาติของเขา นะครับเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ดูยันเห็นไหมครับ ยันจะเล็ก นะครับตัวนี้จะปั๊มไม่ค่อยติดเท่าไหร่ก็จะเล็กแต่ก็ยังมีความเป็นธรรมชาติ นะครับความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ มีหยักมีเหลี่ยมของเขา นะครับ เนี่ย ตรงล่างมีลักษณะเหมือนขั้นบันไดตรงกลางลักษณะเหมือนเลข7ก็มีเว้าตรงกลางเห็นไหมครับขยักตรงช่องไฟมีเว้า นะครับด้านบนก็มีช่องไฟเห็นไหมครับ เปรียบเทียบกับฝั่งนี้ชัดเจนนะครับ ต้องฝึกดูบ่อยๆตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นยันคู่นะครับให้ดูนะครับ มีเข่าโผล่ ด้านเข่าซ้ายของหลวงพ่อจะมีลักษณะโผล่ออกมาจากขอบ พอตัดชิดด้านเข่าขวา ด้านซ้ายก็จะมาโผล่เห็นไหมครับ จากขอบของรูปเห็นไหมครับ พอเราดูเปรียบเทียบกันเนี่ยความเป็นธรรมชาติมันจะแตกต่างกันชัดเจนอยู่แล้ว นะครับเรามาดูยันนะครับ เนี่ยยันปั๊มตัวแรกกัดเล็กกระทัดรัดเห็นไหมครับมีหยักมีเหลี่ยมแต่ปั๊มตัวที่2เนี่ยใหญ่ก็จริง นะครับใหญ่แต่มีหยักด้านล่างมีหยักด้านบน มีช่องไฟเห็นไหมครับ แตกต่างกันลองสังเกตดูนะครับ
สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำรูปที่ผมเองเคยประมูลในกลุ่ม พระเครื่องหลวงพ่อกวยมาให้ท่านได้ติดตามรับชมกัน ว่าลักษณะสีของยันซีดกับสดเป็นแบบไหน ลักษณะการโผล่ของเข่าเป็นธรรมชาติยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ